เรือประมงเจอพายุ รีบเข้าฝั่งแต่สุดท้ายไม่รอดเรือล่ม อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างรายได้หดกว่า 40% หลังเกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 เรือประมงครึ่งร้อยทำประมงไม่ได้เหตุถูกล็อกขณะอีกปัญหาแรงงานต่างด้าวมีไม่เพียงพอ เรือประมงเจอพายุ รีบเข้าฝั่งแต่สุดท้ายไม่รอดเรือล่มกู้ภัยตราดรับแจ้งระดมกำลังชาวบ้านและอาสาช่วยเหลือรอดชีวิต อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 7 กันยายน 2563 นายสุรศักดิ์อินทรประเสริฐนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูดตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดได้รับแจ้งจากนายสำอางนิ่มมากอายุ 58 ปีอยู่ที่บ้านเลขที่ 9/2 หมู่ 6 ตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่ลูกบ้านและชาวบ้านชาวประมงพื้นบ้าน ว่าเรือตัวเอง ชื่อเรือชัชวาลเป็นเรืออวนลากขนาด 11 เมตรได้ล่มและจมลงบริเวณชายหาดทับทิมตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดห่างจากฝั่งประมาณ 2 กิโลเมตร หลังรับแจ้งจึงประสานหน่วยกู้ภัยในพื้นที่รวมทั้งหน่วยราชการเช่นชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ 3 บ้านเขาล้าน ตำรวจตู้ยามแหลมกลัด ตำรวจท่าเลื่อนรวมทั้งแจ้งให้นายวีรชัด ละศรีกุลเจ้าท่าตราดได้รับทราบ จากนั้นได้ประสานกับนายสำอางจนทราบว่านายสำอางกำลังเร่งเก็บของที่บริเวณหาดทับทิมจึงได้เดินทางมาพร้อมเจ้าที่อาสาสมัครกู้ภัยรวมทั้งศูนย์ราชการเข้าไปยังหาดทับทิมพบนายสำอางได้เก็บทรัพย์สินที่เป็นถังน้ำแข็งขนาดใหญ่จำนวน 2-3 ลูกขึ้นมาไว้บนฝั่งที่บริเวณชายหาดส่วนเรือนั้นยังล่มจมอยู่ในทะเลและยังมีถังน้ำแข็งอีกหนึ่งลูกลอยอยู่ในทะเลส่วนอวนที่นำออกไปวางได้มัดไว้กับที่ตัวเรือ นายสำอางเล่าว่าเมื่อเวลา 14 นาฬิกาขณะที่ตนเองกำลังทำการวางอวนแต่พบว่ามีคลื่นลมแรงมากจึงเปลี่ยนใจนำเรือกลับเข้าฝั่งแต่เนื่องจากเจอคลื่นลมแรงได้ซัดน้ำทะเลเข้ามาภายในเรือปั๊มน้ำไม่สามารถปั๊มน้ำได้ทันทำให้เรืออับปางลงดังกล่าวดังนั้นมีการแจ้งข่าวคลาดเคลื่อนระบุว่ามีเรือประมงและลูกเรือประมง 12 คนลอยคออยู่กลางทะเลรอความช่วยเหลือแต่สุดท้ายทางปภ.ตราดยืนยันว่ามีชาวประมงเพียงคนเดียวแต่ผู้ที่เข้าไปช่วย 12 คนสร้างความแตกตื่นทำให้สื่อมวลชนและส่วนราชการลงไปตรวจสอบจากหน่วยงานต่างๆ เรือประมงครึ่งร้อยทำประมงไม่ได้เหตุถูกล็อกขณะอีกปัญหาแรงงานต่างด้าวมีไม่เพียงพอชายแดนปิดออกทำประมงไม่ได้ชี้ให้รัฐซื้อเรือมา3ปีอย่างไร้ผล อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดจากที่รัฐบาลประกาศชายแดนไทยและกัมพูชาห้ามการเดินทางเข้าออกยกเว้นรถขนส่งสินค้าเท่านั้นทำให้ผู้ประกอบการประมงในจังหวัดตราดและในอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดได้รับผลกระทบมากนายจตุพัฒน์จักรสมบัติผู้จัดการท่าเรือกาลปังหาตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเปิดเผยว่าหลังจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้รัฐบาลต้องปิดจุดผ่านแดนถาวรหาดเล็กและจุดผ่อนปรนทั้งหมดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดซึ่งผลทำให้แรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาที่เป็นแรงงานในเรือประมงไม่สามารถออกไปทำประมงได้เพราะใบอนุญาตหมดอายุแม้รัฐบาลจะมีการผ่อนปรนไปแล้วแต่วันนี้ยังคงไม่สามารถดำเนินการได้ เพราะแรงงานประมงไม่เพียงพอตามที่แจ้งไว้ขณะเดียวกันยังมีสาเหตุอื่นๆอีกมากมายซึ่งส่งผลต่อการทำประมงส่งผลต่อการประกอบธุรกิจนับวันจะยากลำบากขึ้นขณะเดียวกันในช่วงเดือนหงายเรือประมงบางส่วนก็ไม่สามารถทำประมงได้ จึงต้องจอดอยู่ที่ท่าเรือจำนวนมากนายสมคิดแซ่โง่แรงงานประมง ท่าเรือกาลาปังหาและเพื่อนกำลังซ่อมท้ายเรือประมงที่ชำรุดเนื่องจากเรือประมงถูกล็อกห้ามออกทำประมงเพราะเป็นเรือทำผิดกฎหมายทำให้ต้องขาดรายได้เพราะเรือไม่สามารถออกทำประมงได้นานกว่า3ปีซึ่งเจ้าของเรือกำลังหาทางแก้ปัญหาด้วยการปรับเปลี่ยนเรื่องประเภทของเรื่องเครื่องมือประมงที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบแต่ยังไม่สามารถทำการแก้ปัญหาได้รวมทั้งเสียเวลามากล่าสุดมีนโยบายที่ภาครัฐจะขายเรือประมงให้ภาครัฐแต่กว่า1ปีแล้วไม่มีความคืบหน้าซึ่งเรือในท่าเรือกะลาปังหากว่า30ลำต้องประสบปัญหาเดียวกันและไม่ได้ออกทำประมงนานหลายปีสภาพเรือประมงชำรุดและเครื่องยนต์ไม่สามารถใช้งานได้นายสมคิดกล่าวอีกด้วยว่าเรือประมงกว่า100ลำที่ไม่สามารถทำประมงได้ในอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเนื่องจากไม่สามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับกฎหมายหรือระเบียบของประเทศไทยได้จึงได้ย้ายออกไปในจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชาที่มีระเบียบไม่เข้มงวดเท่ากับประเทศไทย
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างรายได้หดกว่า 40% หลังเกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 พบรายได้เหลือเพียง 16 ล้านบาทจากที่เคยได้ 40 ล้านบาทอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดนายโกสิทธิ์นินรัตน์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างจังหวัดตราดเปิดเผยว่าในแต่ละปีอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างจำนวนมากโดยพื้นที่ที่นิยมแก่นักท่องเที่ยวคือการดำน้ำชมปะการังหมู่เกาะรังเข้าชมน้ำตกคลองพูน้ำตกทานมะยมโดยกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างประเทศในกลุ่มทางยุโรปและนักท่องเที่ยวชาวจีนหลายหมื่นคนทำให้แต่ละปีมีรายได้สูงถึง 30-40 ล้านบาทแต่เมื่อมีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในปี 2563 ช่วงต้นปีและต้องปิดไป 3-4 เดือนและมาเปิดอีกครั้งในต้นเดือนกรกฎาคม 2563 ทำให้รายได้ปี 2563 ถึงเดือนสิงหาคม 2563 มีรายได้เพียง 16 ล้านบาท ซึ่งคาดว่าเมื่อสิ้นปีงบประมาณ 2563 หรือสิ้นเดือนกันยายน 2563 น่าจะมีรายได้ประมาณ 20 ล้านบาท หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างกล่าวว่า ก่อนเกิดการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 นักท่องเที่ยวต่างชาตินิยมเดินทางมาท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างเพื่อเดินทางไปดำน้ำดูปะการังในหมู่เกาะต่างๆบริเวณหน้าเกาะหวายบางส่วนซึ่งมีรายได้เข้าอุทยานจำนวนมากและอีกส่วนหนึ่งคือการไปเที่ยวในพื้นที่น้ำตกคลองพลูน้ำตกทานมะยมซึ่งมีรายได้ในแต่ละปีสูงถึง 30 ล้านบาทแต่เมื่อนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่สามารถเดินทางมาในประเทศไทยได้รายได้ลดลงมากเพราะนักท่องเที่ยวชาวไทยไม่นิยมเดินทางท่องเที่ยวในการดำน้ำเท่าใดกับนักท่องเที่ยวต่างชาติจึงทำให้รายได้ลดลงสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังอำเภอเกาะช้างนั้นมีกว่า 1.2 ล้านคนโดยเฉพาะเกาะช้างและสร้างรายได้กับชาวอำเภอเกาะช้างปีละ 10,000 ล้านบาทส่วนทั้งจังหวัดมีมากกว่า 1.8 ถึง 2.0 ล้านคนสร้างรายได้เข้าจังหวัดตราดมากกว่า 20,000 ล้านบาท มูลนิธิพอสวประจำจังหวัดตราด กำหนดจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการประชาชนในพื้นที่ตำบลนนทรีอำเภอบ่อไร่ วันที่ 1 กันยายน 2563 วันที่ร้อยตรีพิเชียรลิมหวังอยู่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดในฐานะประธานกรรมการพอสวประจำจังหวัดตราดเปิดเผยว่ามูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำจังหวัดตราดหรือพอสวประจำจังหวัดตราดกำหนดจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่ออกปฏิบัติงานช่วยเหลือให้การรักษาป้องกันส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชนในท้องถิ่นธุรกันดารโดยกำหนดออกหน่วยปฏิบัติงานครั้งที่ 17/2563 ในวันพฤหัสบดีที่ 17 กันยายน 2563 ที่ศาลาผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนตำบลนนทรีหมู่ที่ 3 ตำบลนนทรีอำเภอบ่อไร่สำหรับการจัดหน่วยให้บริการในครั้งนี้มีการตรวจรักษาโรคทั่วไปตรวจรักษาแพทย์แผนไทยการออกหน่วยบริการทันตกรรมเคลื่อนที่การให้บริการตรวจสารเคมีในเลือด สอนสาธิตการช่วยฟื้นคืนชีพ กิจกรรมตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมตามโครงการสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จย่าการให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพ การเปิดรับบริจาคดวงตาอวัยวะรวมทั้งงานสังคมสงเคราะห์ จึงขอเชิญชวนประชาชนเข้ารับบริการจากหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวในวันและเวลาดังกล่าว